สบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนครับมื้อนี้ครับ มาเฮ็ดข้าวหลามกินอยู่สวนครับที่แม่กำลัง คั้นน้ำกะทิครับเฮ็ดข้าวหลามนะครับใส่กะทิใส่เผือกครับหอมๆแซ่บๆยามหนาวกินบักข้าวหลามพี่น้องเอ้ยนี่ ซิมข้าวใหม่นะครับไม้ไผ่กำลังงามอ่อนๆนะครับพี่น้องเอามาเผาข้าวหลามกินยามแลงครับ สามสี่โมงแลงครับกำลังดังไฟกำลังเตรียมของครับพวกไอ้มาเข้าแล้วก็ คั้นน้ำกะทิครับเบิ่งบรรยากาศที่แม่กำลัง คั้นน้ำกะทิอยู่เทิงเถียงครับนี่คั้นน้ำกะทิใส่ใบเตยมันจังหอมแซ่บนะครับ เพิ่มความหอมความนัวครับ พี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมากินกันครับมาซิม ข้าวหลามไทยนครพนมครับบ้านผมนี่แหละครับนี่อยู่สวนเลยครับเฮ็ดนี่หอมใบเตยเนาะ
ผมใบเตย
นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ กำลังคั้นน้ำกะทิครับใบเตยใส่กันครับ เอามาเฮ็ดน้ำข้าวหลามมานะครับ มันจะหอมมันจะนัวครับ สำหรับไอ้บ้านข้าวหลามที่บ้านผมนี่ครับเพิ่นจะนิยมใส่เผือกครับส่วนไอ้มักถั่วดำนี่บ่ใส่เด้ครับ แถวบ้านผมนะมันเป็นสูตรไผสูตรมันดอกครับ น้อย นี่ครับน้ำกะทิผสมกับไอ้ น้ำใบเตยครับนี่ออกเขียวๆหน่อยหนึ่งครับนี่ มันจะหอมมานะครับ นี่ครับส่วนไม้ไผ่ครับไม้ลำนี้นะครับคือของบ้านข้าวหลามครับนี่ไม้ไผ่อ่อนครับไม้ไผ่บ้านครับนี่ ลำกำลังงามครับ นี่ครับ ซุมนุ่มผู้เฒ่าครับนี่
จานกะทิสารข้าว
<laughs> สารทิพย์เฮ็ดบังข้าวหลามครับนี่ ภูมิปัญญาชาวบ้านของชาวจังหวัดนครพนมครับนี่ยายบั่นเราสารที่เข้าไว้ขายงานทาสครับนี่
เออสารทิพข้าว
บุญเดือนสามงานประจำปีนะครับ
เออ
แต่ละเจ้า
นี่ครับส่วนยายเรียบครับนี่มีหน้าที่
อ่า
ขูดเผือกครับใส่ข้าวหลามนะ
พูดเพื่อข้าวหลามเฮ็ดแต่
ยายเรียบบ้านเฮานี่เป็นหยังคือบ่ใส่ถั่วดินถั่วดำนะ
ถั่วดำแน่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มักผู้ลางคนก็บ่มักผู้ลางคนก็มักแต่เผือกมัน
ต้องบ่มากเนาะ โอ้อันนี้มันเป็นสูตรไทยบ้านเฮาเนาะสูตร
แม่นแม่น
โบราณเนาะไอ้เนาะ
จ้า
ดั้งเดิมนี่
จ้า
บางจังหวัดนี่เผือกบ่กินเด้ กินแต่ถั่วดำมาเด้
เออแม่นถั่วดำแต่บ้านแต่แต่นครพนมเนี่ยเขามักแต่เผือกเพราะว่ามันนวลมันอันน่ะ
จะเป็นหยังเนาะ มันนัวมันหอมเนาะ
มันนวลมันหอมมันอ่อนมักกิน
มากินมันเนาะ นี่พี่น้องครับ
มันนัวเขาแบบว่าใส่มะถั่วนี่มันสิแข็ง
บรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศทีมงานเศร้าพี่น้องเอ้ยพากันมาซุ่มกันครับ สารทิพย์เฮ็ดบังข้าวหลามกินครับนี่ ซิมข้าวใหม่ครับยามหนาวกินบังข้าวหลามผิงไฟพี่น้องเอ้ย
เออเขาเขาใหม่ป่ามันแหล้วบางขลามเห็ดบางขลามเลย
ครับ ยายบ้านมาอยู่ถามเจ้านะนี่ ทิพเข้านี่ ถ้าแม่นสารจุบเจือนี่ ยายสารมื้อหนึ่งจักหน่วยเอา
สี่ห้าหน่วย
สาร สี่พันต่อมื้อเนาะ
เออ
บัดยิบดีบัดนี้
แบบนี้ก็ได้เป็นสิบ
เป็นสิบแล้วเนาะ
วันละเป็นสิบขโมกว่า
นี่
เอาสิบหนึ่งซะพอดีกันไป
พี่น้องครับ อันนี้เป็นสินค้าโอท็อปเป็นการหารายได้เสริมของชาวบ้านโบตำบลนครอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับนี่
สารในหน่วยสี่ห้าหน่วยเอาตามความจริงโลก
หลังจาก ดำนาหรือว่าไอ้เขตดาแล้วนะครับนี่
แล้วเสร็จงานแล้ว
เพิ่นสารทิพขายครับนี่ทิพเข้าไปขายกันท่าครับได้เงินมากินเหล้าเบิดครับ
งานแล้ว
ตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้าก็ทิศเนาะ
โอ้ยายลายมันงามเนาะยายเนาะ
เออ
ลายยังใหญ่นี่นี่ ยายลายที่เขา
ลายอำเวียนไออำยืน
ลายเวียนลายเวียน
ลายเวียนบ่โอ้พี่น้องครับนี่ทิปติ๋วอีเนาะ
ลายเวียนอันนี้ยืนอันนี้ อืม
แม่นบ่ฮึ
ติ๊บติว
ทิปติ๋วหน่วยสามหน่วยเนาะอันนี้
อืม
หน่วย
โมเมนติสี
หน่วยที่เขาเสบาทเนาะใช่ไหมเนาะ
อืม
ลองเลย
ใส่บาตรก็ได้ใส่หยังก็ได้
นี่ครับลายทิปเข้าครับนี่ ที่ปัญญาชาวบ้านครับที่ที่เข้าขายครับ
ติ๊บเข้าในธาตุพนมติ๊บเข้าบ้านเฮาไม่ละ
บ้านใดบ้านเจ้าฮะ
บ้านบัว
บ้านบัว
<laughs> ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับทีมงานนะครับ ซุมนุ่มผู้เฒ่าสามคนพี่น้องไงพากันเฮ็ดข้าวหลามกินนะนี่ ทั้งสารติ๊บครับว่าข้าวหลามครับนี่กำลังตัดไม้ไผ่ ใส่ข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามบ้านผมบังใหญ่ด้วยครับนี่ กินสามคนบ่หมดพุ่นแหละ เฮ็ดบังข้าวหลามนะครับอาศัยไม้อ่อนๆเฮ็ดครับมันจังบ่ติดนะแม่เนาะมันจังมีเจียติดข้าวเหนียวเนาะ นี่พี่น้องนี่ ครับบังข้าวหลามครับบังใหญ่บังงามนี่ นี่ครับ ไม้ก็อ่อนพอดีไหมเนาะ
มันอ่อนพอดี มันจั่งบ่คำแห้ง
ดีแล้ว
นี่ครับบังข้าวหลามนี่ครับไม้ประมาณนี้ครับนี่กินพอดีแซ่บพอดีคำมานะนี่ กินบังหนึ่งแล้วอิ่มพอดีเลยเด้ อันนั้นมันใหญ่โพดตัวนะนะครับ ซาวข้าวสารใส่กับไอ้เผือกครับ
เผือก
ให้มันปนกันนะครับนี่ เพื่อความแซ่บครับเผือก น้องเลย ข้าวหลามไทยบ้านผมเนี่ยครับแซ่บย้อนเผือกกันแหล้วครับนี่ บ้านผมจะบ่ใส่ได้ไอ้ ถั่วดำนะ
เนื้อถั่วอันนี้
เพิ่นบ่มักเพิ่นว่า
มันจะเออ
เฮ็ดคือบ่เท่าเฮ็ดหั้นนะ
ต้องปรุงอย่างเราเห็ดพอดี
พอดีแล้วกับข้าวอ่ะ ก็ให้ข้าวแล้วก็จะเอาน้ำกะทิใส่
นี่ครับอยู่ในขั้นตอนให้เข้าใส่บั้งครับนี่
เพราะว่าเผือกมันหลายนะ
เพื่อมันหลายไปเนาะอยากเข้ายากเนาะ
หลายแล้วมันแซ่บเนาะ
มันอยากลงยาก
มันหยัดลงยาก
นั่นแหละมันต้นกระจักยาวเนี่ย
อืม
ค่อยบอกให้เพิ่นเฮ็ดสั้นๆอยู่เพิ่น
เห็นแล้วก็เท่าเท่าจะบอกมาจากสัตว์
สากสาก
บ่
หาพันได้ครึ่งนึงอันนั้นซ้ำดอกหวานแล้วอร่อย
มากอร่อยมาก
พี่น้องครับ
อร่อยอร่อย
อยู่ในการที่น้ำหวานลงไปครับเหมือนน้ำกะทินะนี่
จ้า อันนี้ก็เอาน้ำหวานเทลงเลยจ้า
เทลงไปเลยครับ
เนี่ย
แล้วใส่ถุง
อืม น้ำกะทิมันจังบ่ล้นติดออกมาเลยไม่อ่อน อ่าอันนี้ก็อัด อัดใส่เข้าไปเลยบัดนี้
เป็นยังคืออัดบ่อัดบ่ได้บ่
มาอัดบ่ได้
มันขิว
มันขิว
มันขิวเนาะควันมันเข้าเนาะ
ควันมันเข้า
แต่ก็ที่สำคัญเวลามันสุกมันสุกจักเนาะ
แมน นี่
มันจะสวดออกมาเนาะมันสุกฮะ
แมนสดออกมานี่ได้แล้วนี่
ค่าขนาดนี้
เขา หักขนาด
ไม่อ่อนพอดีเลยครับนี่มันก็เผือกกับคักนี่
กินแล้วอร่อย
นี่ครับข้าวหลามนะครับแห้งใส่เผือกหลายแห้งเสียบได้
เป็นเผือกหลายแห้งแซ่บ
คุณนะ <laughs> อุ้มมากไม่ได้เอ๋ปลากระลากมาได้นี่
เอาบั้งข้าวหลามไปได้บัดนี้
เอาเลยจัดการเลยครับนี่
ชั่วโมงหนึ่ง
ว่าถ้าทางแผลขึ้นลำนั่งที่นะ อืมชุดที่สอง
ครับ ได้หลายเติบไปครับนี่
แม่สูงแล้วของเล่น
เข้ามาเรือครับนี่อีเมียเราไปแบกไม้มาเฮ็ดบักข้าวหลามนะพุ่นนะ พี่น้องเอ้ย ไม้ก็ตัดเอาตามสวนนี่แหละครับ ไม้ไผ่บ้านครับนี่ไม้ไผ่บ้านอ่อนนะไม้บักข้าวหลามครับนี่
ให้มันรักษาใกล้ยังใกล้ขึ้นมา
น้องเอ้ย
ตักน้ำตัดน้ำมันจะบอกเด้อเขาบังยาวแค่นั้น สุดยอด ผ่านไปทุกทาง ทุกทาง
นี่ครับ บังข้าวหลามครับใกล้สุกแล้วครับนี่ บางบังก็เริ่มสุกแล้วครับนี่ ให้มันแห้งไปหน่อยนะครับนี่จังแซ่บ พี่น้องเอ้ย
ประมาณแล้วเลิกนี้
สี่ห้าโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นขนาดตอนนี้นะหัวลมออกหัวลมหนาวออกนี่ หนาวคักหนาวแน่ครับเหลือแต่บางยาวครับนี่ บางยาวหาหูบังนี่ครับกินสามคนก็บ่หมดเอานี่ เฮียคักแค่ไหนบังข้าวหลามก็ได้
เออกลางคืนคือกันนะยาบัดนี้
โอ้
เป็นมื้อเม็ดคืนเป็นเนาะยา
กลิ่นหอมขนาดพี่น้องนี่ นี่ครับ ไฟก็พอดีครับอากาศก็เย็นขนาดตอนก็ได้นี่ ครับพลิกไปน้ำครับยานมันไหม้นะนี่ ครับ เผาข้าวหลามเป็นยังไง
ให้ใจให้
น้องครับนี่
เอาออกมา
ไฟไหม้ครับนี่ <laughs> ข้าขนาดนี้
ไม่กลับนอกมัน
ไม่กลับโนดจังหวัดยังข้างในบ่ได้ไหม้เด้ครับนี่
เออคนมันยังดีอยู่
ไหม้ติวมันเนาะอันนี้เนาะ
ไม่ติว ติวนอกมัน
ครับ เผาปลากระลามกินปิ้งปลาข้อกั้งปลาเค็งก็มีคำนี้นี่นี่ ข้าขนาดนี้
ขบขบเมิดอยู่นี่
กี่กระปูกินคนเดียวคนนะอีกแล้วเจ้า
แกะ ว้ายแซ่บแซ่บ
เสียบ <laughs> น้องเอกกระปูมันเนาะ
แซ่บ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 กระปูมันยากระปูยามนี่บูปูหนาว
ข้าขนาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอก มันข้างหน้านี่กระปูนี่พี่น้องเอกเรื่องนี้มันกระปูนะนี่ข้างหน้านี่
สุดยอด มันกระปูนี่ยามหนาว
กินกับคนเดียวคนละห้องข้างเนาะจำเสียกันนะ
แมนแมนจ้ามัน มองรถ
พี่น้องเอ้ยข้างหน้านี่
ฟาดได้นี่
เอารถ ปุ่นนะอุ้ย
แซ่บแซ่บมันมัน
บังข้าวหลามครับสุกแล้วครับนี่เอาแม่ผ้าซิมมนุหานี่มันสิเป็นไดบังยาวๆนี่ นี่ครับกินบังใหญ่บังยาวแล้วจังแซ่บนี่ <laughs> ลองเอ้
อือตาของเรา
บังข้าวหลามเนี่ยครับเวลามันสุกนี่เราต้องปล่อยมันอุ่นสุกก่อนได้ครับถ้าเฮาผ่าตอนช่วงที่มันร้อนนี่มันจะติดครับ บังข้าวหลามนี่โอ้พุ่นนะยาวขนาดพี่น้องเอ้ยบังข้าวหลามบังเดียวก็ได้นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่
มันก็ทุกแล้วก็แล้วศาสตร์นี่ยัง
สุดยอดครับ
แซ่บบัวเว้ย
แซ่บบ่ยาย
แซ่บมัน
โอ้พุ่นนะ จะเรียบลีกินพี่น้องเอ้ยพุ่นนะคักขนาดนะ เป็นได้จะเรียบคักอยู่เนาะ
ครับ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 
โอ้บางน้อยก็คักแล้วเจ้ากินคนเดียวเนาะพี่ลึกแล้ว
แซ่บแม่
พุ่นนะกินคนเดียวมันหาบ้างกับเจ้าเนาะ
แซ่บเลยนะ แม่นแม่น มันแซ่บ
<laughs> แซ่บเนาะ
แซ่บ แซ่บหลาย
นี่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับบังข้าวหลามกับสุกแล้วครับนี่อีแม่กำลังปอกอยู่ครับ
มันหาวก็แม่กระป๋องยังหาว
ปอกแล้วก็เรามันงามๆนะครับแล้วก็ผ่ามันกินจังกินครับ ยามหนาวกินบังข้าวหลามมาแล้วครับแซ่บ กินบังข้าวหลามเผาเผือกเผามันกินนะนะ
นี่อะไรเปลือก
ตัวเฮียแล้วบอกเคย
นะฮะอัน
ฮะไม่ปันสิเมื่อป้าแล้วบ่บัดนี้
เออเมื่อก็เลย
โอ้ได้ข้าวหลามแล้วเมื่อป้าเนาะเขามากินด้วยกันเนาะพอดีแล้วคุณน่ะเอาไปยังนี่เอาไปยังนี่นี่
เรื่องนี้คือ เอาเมื่อให้ไหม
<laughs> พี่น้องครับนี่
สอนบ้างวันยาวเหรอ
เห็นแล้วยังบ่พออยู่ครับเมื่อกินคนเดียวคนสามบังเฮ็ดอยู่เฮือนพุ่นนะ
ยังหนาอยู่
ยังหนาเนาะต้องเหลาเรื่อยๆเนาะเหลามันบางเนาะ
เดี๋ยวมันบะ
นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยข้างหน้านี่
สีแดงเขากิน
ซิมแม่
ตัดครึ่งกว่าหน้านี่ ตัดครึ่งมาจริงยากเนาะ
อืม
โอ้มันบดมันอันนั้นโทษเนาะมันฮ้อนโทษมันต้องรอจักหน่อย
ถ้าแตกก็คือแตกเลย
ผมไม่แตกนี่ฮะอุ่นแล้วนี่
บ่มีแตกมันเย็นละของแม่
ไม่แซ่บหรือบ่แซ่บตัวนี้นี่
อันไม่มันแซ่บมันหอมได้นี่มันแห้มค่ะ
แซ่บบ่โอ้พี่น้องเอ้ย ทานไม่เนี่ยมันมันสิแหมมัน
มันแห้มนิดนึง
มันสิหอมเนาะโอ้ชิมเป็นคำหนึ่ง
มันหอม
นี่พี่น้องครับ นี่บังข้าวหลามพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับมากินด้วยกันครับนี่ บังข้าวหลามไส้เผือกครับ ข้าวหลามบังแรกของปีครับนี่เฮ็ดอยู่สวนเลยครับ
สวัสดีจ้ะ
ครับสุดยอดครับ หวานเลยพอดีเลยครับ โคตรแซ่บเลยครับ
ฮักขึ้นกลางๆแล้ว